ประมาณนี้เนาะค่ะ เพื่อไว้ให้สัตว์กินช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะ ยามหน้าหนาวอาหารก็สิหายากแน่เนาะค่ะ คุณค่ะเพิ่นก็สิเลี้ยงเต็มไปไปหมด แล้วเพิ่นก็สิมีรถไป เป็นอาหารสัตว์ในช่วงหน้าหนาวค่ะ เป็นก้อนเนาะค่ะ เพื่ออัดเป็นก้อนแล้วเพิ่นก็สิเก็บไว้นั่นค่ะ อัดเป็นก้อนแล้วเพิ่นก็สิเก็บไว้ถ้าเป็นก้อนเนาะค่ะ เพื่ออัดเป็นก้อนแล้วเพิ่นก็สิเก็บไว้นั่นค่ะ อัดเป็นก้อนแล้วเพิ่นก็สิเก็บไว้ถ้าค่ะ หญ้าเพิ่นตัดไว้แบบนี้เนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็สิใส่รถมาปั่นเป็นก้อนเนาะค่ะ พี่น้อง พูนรถเพิ่นกำลังมาค่ะ นะคะ หลายค่ะค่ะ ย่าหน่อยเพิ่นก็สิมาเก็บเขาลงเลื่อนเนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปพยารัศมีนะคะ ขอบคุณมากมายที่ support กันไอ เป็นอาหารสัตว์ในช่วงหน้าหนาวค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนพออัดเป็นก้อนแล้วก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ ก่อน สวัสดีค่ะพี่น้องเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ชาวเฟซของเฮาเนาะค่ะยารัศมีสินมานำเสนอ เรื่องของยาค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ชาวเฟซของเฮาเนาะค่ะยารัศมีสินมานำเสนอ เรื่องของยาค่ะ นี่ไอ เป็นอาหารสัตว์ในช่วงหน้าหนาวค่ะ เป็นก้อนเนาะค่ะ เพื่ออัดเป็นก้อนแล้วเพิ่นก็สิเก็บไว้นั่นค่ะ อัดเป็นก้อนแล้วเพิ่นก็สิเก็บไว้ถ้าที่ยามหน้าหนาวเพิ่นก็สิเก็บไว้ในโรงเนาะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็สิปั่นแบบนี้เนาะค่ะ พี่น้อง วิธีปั่นของเพิ่นค่ะ แห้งแล้วเพิ่นจังสิมาปั่นเนาะพี่น้อง ค่ะจังมีประมาณนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวยายรัศมีสิพาไปเบิ่งก้อนที่เพิ่นเป็นก้อนใกล้ๆเนาะค่ะ ไอ เป็นอาหารสัตว์ในช่วงหน้าหนาวค่ะ เป็นก้อนเนาะค่ะ เพื่ออัดเป็นก้อนแล้วเพิ่นก็สิเก็บไว้นั่นค่ะ อัดเป็นก้อนแล้วเพิ่นก็สิเก็บไว้ถ้าตามเก็บค่ะพอได้เป็นก้อนเพิ่นปล่อยลงเนาะค่ะ รถก็สิตามเก็บเนาะค่ะ เก็บแล้วเพิ่นก็สิไปไว้ในโรงเลื่อนโรงแห้งแล้วเพิ่นจังสิมาปั่นเนาะพี่น้อง ค่ะจังมีประมาณนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวยายรัศมีสิพาไปเบิ่งก้อนที่เพิ่นเป็นก้อนใกล้ๆเนาะค่ะ ตามเก็บค่ะพอได้เป็นก้อนเพิ่นปล่อยลงเนาะค่ะ รถก็สิตามเก็บเนาะค่ะ เก็บแล้วเพิ่นก็สิไปไว้ในโรงเลื่อนโรงที่ยามหน้าหนาวเพิ่นก็สิเก็บไว้ในโรงเนาะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็สิปั่นแบบนี้เนาะค่ะ พี่น้อง วิธีปั่นของเพิ่นค่ะ สะดวกสบายเนาะค่ะ เทคโนโลยีของเพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นตัดไว้แล้วเพื่อให้มันแห้งก่อนนะคะหลังจากที่ตากแดดไว้ให้แห้งลงเนาะค่ะ ก็เก็บไว้ให้เป็นอาหารสัตว์ต่อไปค่ะ เป็นก้อนเนาะค่ะเพื่ออัดเป็นก้อนแล้วเพิ่นก็สิเก็บไว้นั่นค่ะ อัดเป็นก้อนแล้วเพิ่นก็สิเก็บไว้ถ้าค่ะ หญ้าเพิ่นตัดไว้แบบนี้เนาะค่ะแล้วเพิ่นก็สิใส่รถมาปั่นเป็นก้อนเนาะค่ะพี่น้อง พูนรถเพิ่นกำลังมาค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนพออัดเป็นก้อนแล้วก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะก่อนปล่อยลงเนาะค่ะ ก็เก็บไว้ให้เป็นอาหารสัตว์ต่อไปค่ะ ให้ เป็นอาหารสัตว์ในช่วงหน้าหนาวค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นสิเก็บขึ้นมาไว้เนาะค่ะเลี้ยงเลี้ยงไว้เนาะค่ะ ตามเก็บค่ะพอได้เป็นก้อนเพิ่นปล่อยลงเนาะค่ะ รถก็สิตามเก็บเนาะค่ะ เก็บแล้วเพิ่นก็สิไปไว้ในโรงเรือนโรงให้ เป็นอาหารสัตว์ในช่วงหน้าหนาวค่ะ แห้งแล้วเพิ่นจังสิมาปั่นเนาะพี่น้อง ค่ะจังมีประมาณนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวยายรัศมีสิพาไปเบิ่งก้อนที่เพิ่นเป็นก้อนใกล้ๆเนาะค่ะ ปั่นใส่ไว้ให้เป็นก้อนเนาะค่ะ ที่ยามหนาหนาวเพิ่นก็สิเก็บไว้ในโรงเนาะค่ะนี่ค่ะ เพิ่นก็สิปั่นแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง วิธีปั่นของเพิ่นค่ะ ค่ะ ค่ะ หลายค่ะค่ะ งานหน่อยเพิ่นก็สิมาเก็บเขาโรงเรือนเนาะค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปพยารัศมีนะคะขอบคุณมากมายที่ support กัน นี่ค่ะ เพิ่นสิเก็บขึ้นมาไว้เนาะค่ะเลี้ยงเลี้ยงไว้เนาะค่ะ ค่ะ แล้วเพิ่นก็สิมีรถนะคะ หลายค่ะค่ะ งานหน่อยเพิ่นก็สิมาเก็บเขาโรงเรือนเนาะค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปพยารัศมีนะคะขอบคุณมากมายที่ support กันสะดวกสบายเนาะค่ะเทคโนโลยีของเพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นตัดไว้แล้วเพื่อให้มันแห้งก่อนนะคะหลังจากที่ตากแดดไว้ให้แห้งค่ะ หญ้าเพิ่นตัดไว้แบบนี้เนาะค่ะแล้วเพิ่นก็สิใส่รถมาปั่นเป็นก้อนเนาะค่ะพี่น้อง พูนรถเพิ่นกำลังมาค่ะ ปั่นใส่ไว้ให้เป็นก้อนเนาะค่ะ ค่ะ ไอ เป็นอาหารสัตว์ในช่วงหน้าหนาวค่ะ ปล่อยลงเนาะค่ะ ก็เก็บไว้ให้เป็นอาหารสัตว์ต่อไปค่ะ แห้งแล้วเพิ่นจังสิมาปั่นเนาะพี่น้อง ค่ะจังสิประมาณนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวยายรัศมีสิพาไปเบิ่งก้อนที่เพิ่นเป็นก้อนใกล้ๆเนาะค่ะ ปั่นใส่ไว้ให้เป็นก้อนเนาะค่ะ ที่ยามหนาหนาวเพิ่นก็สิเก็บไว้ในโรงเนาะค่ะนี่ค่ะ เพิ่นก็สิปั่นแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง วิธีปั่นของเพิ่นค่ะ ปล่อยลงเนาะค่ะ ก็เก็บไว้ให้เป็นอาหารสัตว์ต่อไปค่ะ ปล่อยลงเนาะค่ะ ก็เก็บไว้ให้เป็นอาหารสัตว์ต่อไปค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเพื่อไว้ให้สัตว์กินช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะ ยามหน้าหนาวอาหารก็สิหายากแน่เนาะค่ะ คุณค่ะเพิ่นก็สิเลี้ยงเต็มไว้ไปหมดปล่อยลงเนาะค่ะ ก็เก็บไว้ให้เป็นอาหารสัตว์ต่อไปค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นสิเก็บขึ้นมาไว้เนาะค่ะเลี้ยงเลี้ยงไว้เนาะค่ะ แห้งแล้วเพิ่นจังสิมาปั่นเนาะพี่น้อง ค่ะจังสิประมาณนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวยายรัศมีสิพาไปเบิ่งก้อนที่เพิ่นเป็นก้อนใกล้ๆเนาะค่ะ ปล่อยลงเนาะค่ะ ก็เก็บไว้ให้เป็นอาหารสัตว์ต่อไปค่ะ หน้าเนาะค่ะ เพื่อเก็บไว้นั่นค่ะเพิ่นปล่อยพอเต็มเป็นก้อนแล้วเพิ่นก็สิปล่อยแห้งแล้วเพิ่นจังสิมาปั่นเนาะพี่น้อง ค่ะจังสิประมาณนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวยายรัศมีสิพาไปเบิ่งก้อนที่เพิ่นเป็นก้อนใกล้ๆเนาะค่ะ ปั่นใส่ไว้ให้เป็นก้อนเนาะค่ะ นะคะ หลายค่ะค่ะ ย่าหน่อยเพิ่นก็สิมาเก็บเขาลงเลื่อนเนาะค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปพยารัศมีนะคะขอบคุณมากมายที่ support กันค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเพื่อไว้ให้สัตว์กินช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะ ยามหน้าหนาวอาหารก็สิหายากแน่เนาะค่ะ คุณค่ะเพิ่นก็สิเลี้ยงเต็มไว้ไปหมด สวัสดีค่ะพี่น้องเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ชาวเฟซของเฮาเนาะค่ะยารัศมีสินมานำเสนอ เรื่องของยาค่ะ นี่ แล้วเพิ่นก็สิมีรถข้างหน้าเนาะค่ะ เพื่อเก็บไว้นั่นค่ะเพิ่นปล่อยพอเต็มเป็นก้อนแล้วเพิ่นก็สิปล่อยค่ะ หญ้าเพิ่นตัดไว้แบบนี้เนาะค่ะแล้วเพิ่นก็สิใส่รถมาปั่นเป็นก้อนเนาะค่ะพี่น้อง พูนรถเพิ่นกำลังมาค่ะ ปั่นใส่ไว้ให้เป็นก้อนเนาะค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนพออัดเป็นก้อนแล้วก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะก้อนค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนพออัดเป็นก้อนแล้วก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะก้อนเป็นก้อนเนาะค่ะเพื่ออัดเป็นก้อนแล้วเพิ่นก็สิเก็บไว้นั่นค่ะ